ถู ดูฟันช้างด้วยใกล้ๆ ฟันช้างครับ เอ้ย เอา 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 พังแน่งานนี้ พัง สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม <laughs> คึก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  คึกมากวันนี้ โอ้โห ดูคุณแม่สายชิวครับ ดูมิ่ง โอ้โห อุ้ยมืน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 โอ้ย มืนกี่ต้ม มาครับวันนี้เรามาดักทางช้างน้อยก่อน ไม่ออกไปครับ อุ้ย อุ้ย พูดนะ หูเพื่อนเฟฟพูด แม่สายชิวครับโยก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  เออ เออ เอ้ยเอ้ย เตะขี้ต้มใส่กันสิโอ้โห แกล้งพ่อครับแกล้งพ่อแล้วดูเอาเห็นยังไงกินยาก่อนเด้อพ่อ เติมพลังแก้ข้าวก่อน โอ้ เพื่อนนะ ดูกัดกินทั้งต้นเลยครับเคี้ยวแล้ว ฟันออกเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้เริ่มกินเก่งแล้ว ว่ากินหญ้าเติมพลังไปครับ แอบมีการแอบเล่นดู คุณเสียบมากดิเราต้องมาดักอีกทางหนึ่งครับไม่ให้มานะครับผม เรียนเขาปะ แอบ ถู หมดกัดวะหมดกัดสั่งวะ ดู ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา กินหญ้าครับกินหญ้า ดูกินแบบ ทั้งต้นเลยอ่ะ พูดนะโอ้โห กัดมากินเองเลยครับ พูดนะ โอ้โห เก็บชูแล้ว เก็บชูแล้ว รู้ตัวครับ จะตามมาหรือเปล่าเราลองปล่อยให้อยู่คนเดียวครับ เพื่อนเสียไปทางไหนนี่ ยืนถูถูถูโอ้โหสงสัยหมดกัดช้างหน่อยแล้วนี่งั้นนี่ ไม่ไปไหนเลยครับดูนะ เอา คึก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 เอาถูขี้ตมแล้วอึด อึดอึด อึดสปาตัวครับขัดผิวครับขัดผิว วันนี้ขัดผิวตามเล่นโคลนธรรมชาติอุ้ยลุกขึ้นไหมเฮ้ยเอาฮึด ฮึด ฮึดฮึด ดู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 ช้างน้อยลุกไม่ขึ้นครับผม เอาจะร้องหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหดูดูดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ โอ้โห โอ้ ดูแล้วครับใครจะไปกล้าอุ้มมิ่งเนาะนี่ ไปดีนะไปดีนะเฮ้ย เฮ้ย ดูดูดูโอ้โหสปาตัวยังรอเลยครับผม ชุบแป้งทอดครับ เดิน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  ถูถูไปชุบแป้งมาแล้วก็มาถูต้นไม้ครับดูดู เอาถู เปิดง่ายใช่เลยวะ โอ้โห คุณนะ ทำเสียงคุยครับอย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้อว่าซั่น ผมกำลังคึกเลยนี่อย่าเข้ามาเด้อ เอา เฟียเฟียเฟียเข้าไปถูถูถู ถูถู จังไดผิวเจ้ากับบ่ดำดอกเจ้าสปาโคนมามิ่ง ถูดูฟันช้างด้วยใกล้ ฟันช้างครับเพิ่นกินหญ้าติดเขียวเพิ่นดำขี้หมีอยู่ หญ้าติดเขียว เอา กด ตดซะเนาะ คึกครับวันนี้ ช่วงนี้ใครเข้ามาบริเวณบ้านไม่ได้นะครับผม ต้องได้ออกกำลังกายกับมิ่งก่อนครับ ฝนตกครับช้างน้อยคึก ถูเอา ไปดิไปดิ ไปแล้ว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  ดูยืนนิ่งครับนิ่ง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 แล้วไม่รู้จะไปไหนเนี่ยเอ้า สำรวจแล้ว สำรวจแล้ว เริ่มสำรวจแล้วครับตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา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  ดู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 ถอยมาเลย มิ่ง เอาอุ้ยมีน้ำอู้น้ำฝนอยู่ในหัน เอาเอา เอาโอ้โห มีน้ำฝนครับ อยู่ ในถัง ฝนตกครับน้ำโอ้โหดูจากน้ำใสๆครับตอนนี้ เข่าทางเลย นี่ ผมตามหามาดูนะครับ เอายืนโชว์ยืนโชว์ โอ้โหดูดู อาบน้ำให้ช้างน้อยก่อน โอ้โหตดรั่นจอครับ เอาเอา เอา มี เอ้ยหมดกัด ออกมาเลย เฮ้ยมาเฮ้ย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 เสียงวัยรุ่นตีกัน เฮ้ย โอ้โห เสียงวัยรุ่นตีกันครับ วิ่งเลย อะไรจะขนาดนั้น ไปเล่นน้ำมาครับตัวนี้ก็ยังไม่ดำนะครับผม ต้องขัดผิวอีกเยอะดูคุณแม่ไปเกลี่ยเกียงมาเนาะทำหน่อยนี่ พวน มึงตูดกัน ดูตูดดูตูดดูตูด เฮ้ย เฮ้ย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 คึกอะไรคึกอะไร พุ่นน่ะทำเสียงอีกโอ้โห สุดๆเลยครับแหม เจ็บอ่ะ เฮ้ย ดูครับ เอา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  โอ้โหลัดทางไปก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปใช้นั่น ดูหางครับดูหาง ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงวัยรุ่นตีกันเองนะครับผม เฮ้ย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 เออ โอ้ เออเอาเอา เอาพังแน่งานนี้ พังแน่ เอา เอา เอาเอาเฮ้ย พึ่งพังพังแท้ เอาเอาโอ้ย โอ้โห ดูครับ เออ เอา โอ้โห ดู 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 คึกจัง คึกจัง เออ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะครับผม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ